สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการ setup Amplifier ของ KYOWA นะครับ รุ่น WGA-680A นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามาดูสายด้านหลังก่อนตัวเครื่องนะครับ ว่าจะต้องต่ออะไรบ้างนะครับ ที่ด้านหลังตัวเครื่องนะครับ ที่เราต้องต่อนะครับ ที่สำคัญคือ Line in นะครับ คือไฟนะครับ ที่เอาไปเลี้ยงในการ ใช้งานของตัว WGA นะครับ ก็คือให้เราต่อที่ตำแหน่ง L กับ N นะครับ ก็คือ L คือ line ครับ N คือ neutral นะครับ ในกรณีที่ลูกค้ามี ไฟที่เป็นสายกาวครับ ก็คือนำสายกาวครับมาต่อที่ตำแหน่ง FG ตรงนี้นะครับ เมื่อเราต่อแหล่งจ่ายไฟเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาต่อตำแหน่งของสายเซ็นเซอร์นะครับ สายเซ็นเซอร์นะครับของเรานะครับ ให้เรามาต่อที่ตำแหน่งที่เขียนว่า transducer ตรงนี้นะครับ จะมีเขียนอยู่นะครับ A B C D แล้วก็ E นะครับ ที่ตำแหน่ง A นะครับ ให้นำสายเซ็นเซอร์สีแดงเข้ามาต่อนะครับ ตำแหน่ง B นะครับ สายสีขาวครับ ตำแหน่ง C สายสีดำ ตำแหน่ง D นะครับ สายสีเขียว แล้วก็ตำแหน่ง E นะครับ เป็นสายชิลนะครับ เมื่อเราทำการต่อสายไฟด้านหลังครบเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาทำการ setup นะครับ ค่าพารามิเตอร์ของตัวเซนเซอร์นะครับ เมื่อเราทำการเปิดเครื่องนะครับ ให้เราสังเกตที่ตำแหน่งล็อกนะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ ถ้ามันมีไฟสีแดงติดอยู่นะครับ แสดงว่าที่หน้า panel ของตัวเครื่องนะครับ ตอนนี้มันถูกล็อกอยู่นะครับ เราจะไม่สามารถกดอะไรได้นะครับ และถ้าเราต้องการปลดล็อกนะครับ ให้เรากดปุ่ม โฮกับปุ่มฟังก์ชันนะครับ ค้างไว้นะครับ 3 วินาทีนะครับ ถ้าเราทำการปลดล็อกถูกต้องนะครับ สังเกตว่าไฟตำแหน่ง LED สีแดงเมื่อกี้นะครับ จะหายไปนะครับ จากนั้นนะครับ เรามาเริ่มทำการ setup ค่านะครับ การ setup ค่าพารามิเตอร์ของตัวเซนเซอร์นะครับ ให้เรากดปุ่มเซตค้างนะครับ 3 วินาที หน้าจอจะขึ้น F01 มานะครับ จากนั้นให้เราทำการเปลี่ยน ไปที่ฟังก์ชัน F03 ครับ ที่หน้าจอ F03 นะครับ ให้เราทำการกดปุ่มเซต1ครั้งนะครับ เพื่อที่จะเข้าไปทำการตั้งค่า หน้าจอแรกเมื่อเราเข้ามานะครับ ให้เราทำการป้อนค่า rate output นะครับ เราจะเอาค่า rate output จากที่ไหนนะครับ ให้เราดูจากใบ Data Sheet ของตัวเซนเซอร์นะครับ ที่เรานำมาต่อใช้งานนะครับ ให้ดูที่ตำแหน่ง rate output ตรงนี้นะครับ rate output ที่เราต้องทำการป้อนในตัวของ Amplify WGA 680 นะครับ เราจะต้องป้อนค่าที่เป็นหน่วยมิลลิโวลต์ per โวลต์นะครับ ถ้าดูจาก Data Sheet นะครับ ตัวนี้นะครับ ค่าจะอยู่ที่ 1,998 ไมโครโวลต์ per โวลต์นะครับ ถ้าหน่วยเป็นไมโครโวลต์ per โวลต์นะครับ เราจะต้องทำการแปลงค่านะครับ ให้เป็นหน่วยของมิลลิโวลต์ per โวลต์ก่อนนะครับ เมื่อเราคำนวณเสร็จแล้วนะครับ ให้เราทำการกรอกค่าเข้าไปนะครับ เมื่อเรากรอกค่า rate output เสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เราทำการกดยืนยันการตั้งค่าโดยการกดปุ่มเซต1ครั้งนะครับ จากนั้นนะครับหน้าจอที่ค่าเราต้องป้อน step ที่2นะครับ คือให้ป้อนค่า rate capacity ครับ โดย rate capacity นะครับ เราก็ดูได้จาก data sheet เหมือนกันนะครับ โดยใน data sheet ระบุอยู่บอกว่า rate capacity นะครับสำหรับรุ่นที่ผมมาใช้งานนะครับ คือรุ่นที่เป็น load cell นะครับ capacity อยู่ที่2กิโลนิวตันนะครับ ถ้าผมต้องการนะครับทศนิยม1ตำแหน่งนะครับ หน้าจอตรงนี้นะครับ ผมต้องทำการป้อนนะครับ เป็นค่านะครับ 0 0 0 แล้วก็ 2 นะครับ โดยเราไม่ต้องสนใจตำแหน่งทศนิยมที่แสดงอยู่บนหน้าจอนะครับ จากนั้นเมื่อเราป้อนเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ให้ทำการกดเซต1ครั้งครับ เพื่อยืนยันการตั้งค่า นะครับ ต่อไปให้สังเกตนะครับ ที่ตำแหน่งทศนิยมนะครับ มันจะกระพริบนะครับ จากนั้นเราก็ทำการเลื่อนตำแหน่งทศนิยม นะครับ ให้ที่ผมต้องการคือ1ตำแหน่งนะครับ ตอนนี้คือเราจะได้เลื่อน1ตำแหน่งครับ จากนั้นทำการกดเซต1ครั้งครับ เพื่อยืนยันการตั้งค่า นะครับ หน้าจอถัดไปนะครับ หน้าจอจะขึ้นมาเป็นรหัส 0000 นะครับ ตัวนี้คือเป็น password สำหรับการตั้งค่านะครับ กรณี ถ้าเป็นค่าเดิมของโรงงานครับ รุ่นนี้นะครับ รหัสผ่านจะเป็น 000 ครับ ให้เราทำการกดเซตยืนยันการตั้งค่าได้เลยครับ ถ้ารหัสผ่าน 000 ผ่านนะครับ หน้าจอจะถูกกลับมาที่หน้า F03 ตรงนี้นะครับ อันนี้คือสิ้นสุดการ setup นะครับ จากนั้นเราทำการกดปุ่ม 0 1 ครั้งครับ เพื่อกลับไปที่หน้าจอหลัก ในกรณีที่หน้าจอนะครับ ไม่เป็น0นะครับ ให้เราทำการ set zero นะครับ โดยการกดปุ่ม zero ตรงนี้ครับ ค้างไว้ 3 วินาทีนะครับ เครื่องก็จะทำการ reset ค่านะครับ หน้าจอให้เป็น0นะครับ แค่นี้ครับ ง่ายๆครับในการ setup ของตัว Amplify WGA 680A นะครับ หลังจากที่เราทำการ setup ตัว Amplify WGA 680 เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้เราจะมาสาธิตวิธีการใช้งาน นะครับ ก็คือก่อนอื่นนะครับ ให้เราสังเกตที่หน้าจอของตัวเครื่อง WGA 680 ก่อนนะครับ ถ้าตัวเลขไม่เป็น0เราต้องทำการ set zero ก่อน โดยการกดปุ่ม zero ตรงนี้นะครับค้างไว้ประมาณ 3 วินาที นะครับ พอเรา set zero เสร็จนะครับ ให้สังเกตที่หน้าจอ หน้าจอจะโชว์เป็น 00 แสดงว่าเราพร้อมใช้งาน วันนี้นะครับ ผมจะทดสอบกับตัว load cell นะครับ แล้วก็ตัวมวลน้ำหนักนะครับ ที่ 10 นิวตันนะครับ ผมจะการชั่งให้ดูนะครับ ตัวที่ 1 หน้าจอจะโชว์ 10 นิวตันนะครับ ตัวที่ 2 ครับ ตัวที่ 3 ครับ แล้วก็ตัวที่ 4 นะครับ จะต้องได้ 40 นะครับ ค่าจะใกล้เคียงประมาณ 40 นะครับ ผมขอจบวิธีการสาธิตการใช้งานของตัวเครื่อง WGA-680 ไว้เพียงเท่านี้ครับ